ไปดูพื้นที่สระแก้วนะครับผู้ว่าเองเนี่ยตอนนี้เร่งหารือกันนะครับจัดประชุมศูนย์สั่งการชายแดนกัมพูชาสระแก้วเพื่อเตรียมรับนักท่องเที่ยวแล้วก็กำชับทุกหน่วยนะครับคอยสอดส่องการกระทำความผิดและการทุจริตควบคู่ไปด้วย นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วมีการประชุมคณะกรรมการศูนย์สั่งการชายแดนไทยด้านกัมพูชาจังหวัดสระแก้วที่ประชุมรับทราบสรุปข้อสั่งการมาตรการในการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทั้งเรื่องแรงงานลักลอบเดินทางเข้าออกประเทศผิดกฎหมายเรื่องยาเสพติดการเล่นการพนันทุกรูปแบบรวมทั้งการค้ามนุษย์ครับ โดยก็ขอให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเตรียมการเข้าสู่ระบบปกติแบบ New Normal เมื่อนายกสั่งเปิดประเทศก็ขอให้เตรียมความพร้อมทั้งกำลังพลเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆขั้นตอนการปฏิบัติด้านสาธารณสุขที่จะมาให้บริการประชาชนที่จะผ่านอรัญประเทศและด่านต่างๆของจังหวัดสระแก้ว ทางด้านของนายวิรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันนะครับทางด้านการท่องเที่ยวตามแผนเปิดประเทศของรัฐบาลซึ่งอยุธยาเนี่ยอยู่ในเฟสสามที่จะเริ่มในเดือนธันวาคมนี้ครับ ทางคณะกรรมการก็มีการเสนอความคิดเห็นนะครับว่าผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารรถตุ๊กๆเรือโดยสารมีความพร้อม โดยได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะขอเสนอให้เตรียมเปิดเมืองเร็วๆนี้นะครับหรืออาจจะเป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ได้ก็จะยิ่งดีครับ โดยมอบหมายให้นายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์ผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมหารือกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดรวมทั้งผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเพื่อที่จะกำหนดแนวทางและก็หลักเกณฑ์ในการเปิดเมืองให้ปลอดภัยเพื่อนำเสนอที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อในครั้งต่อไป
ค่ะ